ของผมที่มีความจำเป็นได้ใช้สิทธิ์จะดีกว่า นะครับท่านใช้ไปเลยครับใช้ให้เต็มที่ไปเลยเธอใช้ไปเลย อย่างผมคุยกับอาจารย์เสรีเมื่อตอนบ่ายอาจารย์เสรีบอกว่า มีญาติพี่คนหนึ่ง เขา อยากจะไปกินกุ้งที่อยุธยา เขากับแม่สองคนเนี่ยก็ลงทะเบียนคนละครึ่ง plus เรียบร้อย พอได้ลงทะเบียนเสร็จปั๊บแล้วสามารถใช้ได้เลยเนี่ยเขาไปเลย ไปกินกุ้งอยุธยาครับท่านผู้ชมครับ เท่ากับ2คนนี้ได้รวมกันแล้วคนละ240 2คนก็เป็น480บาท ซึ่งปกติถ้าเราไปกินเองเนี่ยผมย้ำนะครับเอากุ้งแบบไซส์ใหญ่ๆหน่อย ตีสัก3ตัวโลเนี่ยถ้ากินตามร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะตกประมาณ 1,600 บาท แต่ถ้าเกิดถ้าไปซื้อแบบที่เขาเผาก็ธรรมดาธรรมดาเนี่ย ไม่ได้ไปนั่งกินร้านอาหารใหญ่ๆโตๆก็อาจจะเหลือสักโลละ 1,200 หรืออย่างตลาดกลางนี่อาจจะเหลือสักโลละสัก1,100 1,100 1,200ประมาณนี้นะครับ พากันไป2คนแม่ลูก2คนรวมกันแล้วได้480บาทเอาไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งเห็นไหมครับ เท่ากับเขาจ่ายเองไม่กี่บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชม ไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะซึ่งถือว่าโอเคไหมโอเคโอเคในแง่ของ การได้ไปใช้ไปจ่ายในสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะใช้จะจ่ายได้ใช้ไปเถอะ ผมถึงไม่ลงสมัครนะครับผมถึงไม่ใช้สิทธิ์ตรงนี้เลยปล่อยให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ใช้สิทธิ์กันเต็มที่ปล่อยให้คนพี่น้องของผมที่ เขาอยากจะใช้แล้วเขามีความจำเป็นต้องใช้มากกว่าผมเนี่ยใช้ไปเถอะไม่เป็นไรครับ นะครับผมก็มันก็ไม่มีรายจ่ายอะไรมากมายนักหนา ค่าน้ำมันก็ไม่ได้ <laughs> ไอ้ที่มันจะเป็นน่ะมันไม่ได้ก็เลยไม่ใช้ให้คนอื่นใช้ไปดีกว่า นะครับนี่ครับเขาเรียกว่า ถ้าสังคมเราเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าเวลาที่รัฐบาลให้อะไรมา แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้เราก็อย่าไปใช้เลยครับ ให้คนที่เขาใช้เขาจำเป็นต้องใช้เขาใช้ดีกว่าท่านผู้ชมครับ แล้วท่านจะมีความสุขนะที่ได้เห็นว่าเว้ยเรา มันไม่ใช่การเสียสละนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ความดีความงามอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรามีความจำเป็นน้อยกว่า คนที่เขาจำเป็นจริงๆให้เขาใช้ดีกว่า เวลาเราเห็นรอยยิ้มของคนที่ใช้โครงการคนละครึ่ง ในสิ่งที่ เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเขาจะได้ใช้ อย่างที่คุยกับอาจารย์เสรีเนี่ยด้วยความที่ผมเป็นคนชอบกินลูกชิ้นปิ้งท่านผู้ชม ผมก็จะไปซื้อลูกชิ้นปิ้งทุกวันทุกวันทุกวันถ้าเกิดผมใช้โครงการนี้ใช้ได้ไหมได้นะครับ ผมกินวันละ5ไม้5ไม้คนละครึ่งก็ตก25บาทเท่ากับผมจ่ายแค่25บาทดีไหมดีสิผมกินทุกวันนี่คุ้มอยู่แล้ว แต่ถ้าลงกลับกัน ไอ้25บาทของเราเนี่ยถ้าเกิดมันไปตกอยู่ในมือของ คนงานหรือใครก็ตามที่เขาต้องทำงานหรือแม้กระทั่ง เด็กนักเรียนตัวเล็กๆนะครับที่พ่อแม่อาจจะฐานะไม่ดีแต่อยากจะกินลูกชิ้นสักไม้หนึ่งไม้ละ10บาท25บาทของเรา เท่ากับซื้อลูกชิ้นให้เด็กๆดาวนี้ได้2ไม้ครึ่ง ท่านผู้ชมครับ2ไม้ครึ่งของเขาเนี่ย เขากินได้หลายวันนะครับเขาอาจจะกินวันนี้ไม้หนึ่ง มะรืนนี้อีกไม้หนึ่ง อยู่ได้2วันเด็กก็ยิ้ม happy แล้วเราเคยเป็นเด็กมาก่อนเรารู้ไงการได้กินลูกชิ้นปิ้งเนี่ยมันคือความสุขสุดยอดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอามาซะแล้วเราไม่ให้เขาเลยเนี่ย เรากินคนเดียวเรามีความสุขอยู่คนเดียววันละ5ไม้5ไม้5ไม้ แต่เด็กที่เขาอยากจะกิน เขาไม่ได้กินอย่างเรา ผมว่าผมไม่มีความสุขนะครับ ไม่มีความสุขในการใช้โครงการนี้ ถ้าเกิดเห็นคนอื่นเขายังทุกข์อยู่ ผมว่าผมให้เขาดีกว่าผมเลยไม่ลงเลยนะครับผมไม่เรียกร้องสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นเลยแล้วผมก็ไม่ได้แปลว่าผมจะไปต่อว่ารัฐบาลว่าทำไมไม่ให้ผมอย่างนี้ไม่หรอกครับรัฐบาลทำไปเถอะนะครับพี่น้องประชาชนน้องๆทั้งหลายถ้าใครอยากใช้สิทธิ์ท่านรีบสมัครไปเลย ผมถือว่าผมสละสิทธิ์ของผมไปแล้วในความจำเป็นตรงนี้เพราะฉะนั้นผมจะไม่เรียกร้องทั้งสิ้นนะครับประโยชน์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย